กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็มีกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดที่จะแจกในส่วนตัวไอเทมปืนและก็อุปกรณ์เสริมตกแต่งอื่นๆอีกมากมาย โดยหลายคนในตอนนี้เนี่ยก็ยังงงกับวิธีการทำกิจกรรมตัวนี้ผมเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็จะมาทำการ spoil วิธีการทำกิจกรรมตัวนี้ให้จบได้อย่างรวดเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็มาดูดีกว่าว่าวิธีการทำแบบรวดเร็วนั้นต้องทำยังไงกันบ้าง โดยสำหรับวิธีการทำกิจกรรมตัวใหม่ตัวนี้ผมสามารถทำได้ทั้งในโหมดการเล่น MP และโหมดของ Battle Royale ถ้าเกิดว่าผู้เล่นที่ชื่นชอบในการเล่นโหมดไหนเนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมตัวนี้ได้หมดเลย สำหรับวิธีการทำกิจกรรมตัวนี้ผมให้เราเนี่ยกดมาที่หน้าต่างของตัวกิจกรรม เมื่อเรากดมาแล้วผมให้เราเนี่ยกดมาตรงที่แนะนำทางด้านซ้ายมือสุด ก็จะมีในส่วนตัว quest ใหม่ โดย quest ใหม่ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อ quest ว่า gold rush โดยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าที่ล้ำค่าได้ ในส่วนของรางวัลใหญ่ใน quest นี้ผมจะเป็นทางด้านของตัวปืน M4 LMG ใน skin ของตัว Moonstone ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนในระดับ Epic อีกแล้วครับผม ใครอยากได้ปืนระดับ Epic ก็อย่าลืมทำ quest นี้กันได้นั่นเองนะ ลายของตัวปืนเนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยงามเนี่ยเป็นเหมือนกับลายคริสตัลนะ โดยเงื่อนไขในการแลกครับผมต้องใช้ในส่วนตัวแต้มทองเนี่ยทั้งหมด 1,000 แต้มถึงจะสามารถแลกปืนในระดับ Epic ได้ แต่เกิดว่าเป็นปืนอื่นที่อยู่ในระดับ rare อย่างเช่นปืน RUS 79U ที่เป็น skin ลายใหม่ ปืน LK24 ปืน Striker หรือแม้กระทั่งพวกอุปกรณ์เสริมที่เป็นระเบิดต่างๆเนี่ยแต้มก็จะใช้ประมาณ 100 แต้มครับผม และในส่วนของ skin ในโหมดของ Battle Royale ก็ผมก็เป็นลายอันใหม่ให้เหมือนกัน โดยของเหล่านี้เนี่ยก็ใช้แต้มในการแลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 แต้ม แล้วก็อย่างสุดท้ายผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแต้ม C เนี่ยก็จะใช้การเรียกในแต่ละครั้งเนี่ยอยู่ที่ 5 แต้ม โดยการสรุปการเก็บแต้มทั้งหมดที่ผมที่เป็นตัวแต้มทองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะแลกของให้ครบหมดทุกชิ้นเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 1,900 แต้ม แต่ถ้าเกิดว่าจะเก็บแค่แลกตัวปืน แล้วก็ในส่วนของตัว skin โหมด BR เนี่ยก็จะต้องเก็บประมาณ 1,700 แต้มนั่นเองเนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนแต่ละคนว่าจะเก็บแต้มถึงขนาดไหน และสำหรับวิธีการหาไอเทมที่เป็นทองครับผมแน่นอนว่าเราก็สามารถหาได้ทั้ง 2 โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดของ MP กับโหมดของ Battle Royale ก็มาดูวิธีการหาในโหมดของ Battle Royale กันก่อน สำหรับวิธีการหาในโหมดของ Battle Royale ก็จะมี step ในการหาทั้งหมด 3 step ด้วยกันสำหรับ step ที่ 1ครับผม โดยตามเมืองต่างๆในโหมดของ Battle Royale ในตอนนี้เนี่ยจะมีไอเทมที่เป็นตัวถังไม้สุ่มเกิดอยู่ผมให้เราทำการหาไอเทมเหล่านี้ แล้วก็ยิงทำลายถังเหล่านี้ผมก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop ไอเทมต่างๆ โดยการ drop ไอเทมในกล่องของผมจะมีทั้งของทั่วไป มีปืน มีลูกกระสุน มียา แล้วก็ของสีทองครับผมก็ขึ้นอยู่ดวงแต่ละคนในการสุ่มด้วยนะ ในส่วนของ step ที่2ครับผมเราต้องยิงถังไม้พวกนี้เนี่ยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ drop ในส่วนตัวไอเทมที่เป็นแผนที่สีทองครับผมเพื่อเริ่มทำภารกิจต่อไป และหลังจากที่เราเนี่ยยิงเจอแผนที่แล้วเนี่ยก็ให้เราทำการเก็บแผนที่ผม โดยสังเกตดีว่าก่อนเก็บเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาในแผนที่นะแต่พอเราเก็บไปปุ๊บ จะมีลักษณะของตัว quest เนี่ยเด้งมากลางจอผมแล้วก็จะขึ้นตำแหน่งใหม่ให้เราเนี่ยไปในจุดๆนั้น และสำหรับ step สุดท้าย step ที่3ครับผมให้เราเนี่ยไปตามจุดที่แผนที่เนี่ย mark เอาไว้ผมไม่ว่าจะเป็นทางเดินหรือไงก็ได้ผมเมื่อไปถึงจุดนั้นเนี่ยตัวของสัญลักษณ์เนี่ยจะมีเครื่องหมายขุดให้เราเนี่ยสามารถกดขุดได้ครับผม เมื่อเราทำการกดและขุดออกมาปุ๊บก็จะมีในส่วนตัวไอเทมเกรดสีม่วง drop ออกมาที่แน่นอนก็คือจะเป็นเกราะระดับ3เนี่ย2ชิ้น ก็จะมีโอกาสในการ drop อะดรีนาลีน drop ในส่วนของตัวปืนแล้วก็ลูกกระสุนครับผมแต่ที่สำคัญจะ drop ในส่วนตัวไอเทมที่เป็นทองในการทำภารกิจในคราวนี้ผมโดยการเล่นในโหมด BR ผมขุด 1 ครั้งจะได้ทองเนี่ยทั้งหมด 40 ก้อนด้วยกัน และข้อมูลเพิ่มเติมในการทำ quest ในโหมดของ BR ผมเราสามารถทำรอบได้มากกว่า 1 ครั้งก็คือถ้าเกิดว่าเรายิงเจอแผนที่และเก็บทองขุดมาแล้ว แต่เกิดว่าเรายิงถังใหม่และเจอแผนที่อีกเราก็สามารถทำวนไปเรื่อยๆ โดยส่วนมากนะจากที่พี่ลิงเนี่ยลองเช็คดูผมตาหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำได้สูงสุดประมาณ 3-4 ครั้งครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงในแต่รอบในการเล่นนั้นด้วยนะ และสำหรับวิธีการเล่นในโหมดของ MP ผมให้เราเนี่ยกดมาที่แผนที่เลือกในส่วนของตัวการเล่นโหมด Arcade และกดการเล่นในโหมดใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมาในตอนนี้ผม โดยสำหรับวิธีการเล่นเจ้าโหมดใหม่นี้ผมเมื่อเราเนี่ยทำการฆ่าศัตรูได้จะ drop ในส่วนตัวไอเทมที่เป็น tag ถ้าเกิดว่าฝ่ายไหนเนี่ยสามารถเก็บไอเทม tag เนี่ยครบ 40 tag ได้ก่อนฝ่ายนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไป และสำหรับวิธีการได้รับทองในโหมดนี้ผมจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยผมเมื่อเราเนี่ยฆ่าผู้เล่นในโหมดนี้ได้ 1 คนเราเนี่ยจะ confirm ว่าได้ทองเนี่ย1ก้อนทันทีผม และวิธีที่ 2 ก็คือเมื่อเราฆ่าผู้เล่นปุ๊บให้เราทำการเดินไปเก็บ tag เมื่อเราเก็บ tag ได้เองปุ๊บก็จะเพิ่มให้ tag ละ 1 ทอง แต่ในกรณีที่เพื่อนฆ่าและเพื่อนเก็บ tag ไปเนี่ยหรือว่าเพื่อนฆ่าอย่างเดียวเนี่ยก็จะไม่ได้ tag นั่นเองนะเราต้องฆ่าเองเท่านั้นและต้องเดินเก็บ tag เองเท่านั้นด้วย โดยสำหรับค่าเฉลี่ยในการเล่นในโหมด MP ผมถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นตามปกติเนี่ยเล่นเนี่ยก็จะได้เฉลี่ยประมาณสัก 20 อันถึง 30 อัน แต่เกิดว่าใครที่ทำตามทริคอย่างพี่ลิงเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นรอบนึงเนี่ยได้เฉลี่ยถึง 40 ถึง 80 tag ครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าตานั้นเราจะโชคดีมากด้วยหรือเปล่านะ โดยสำหรับเทคนิคเพิ่มเติมในการทำ quest ให้ได้เร็วๆ หรือว่าได้ทองเยอะๆเนี่ยก็จะมีตามนี้ผมในส่วนของตัว score streak เนื่องด้วยการที่เราจะได้ทอง 1 ก้อนเนี่ยต้องฆ่าผู้เล่น 1 คน เพราะฉะนั้น score streak ที่เราจะเอาไปเนี่ยก็ควรจะเป็น score streak ที่สามารถฆ่าคนได้ในปริมาณมากๆ ก็ยกตัวอย่างเช่น Hunter Killer Drone นะผม แล้วก็ในส่วนของตัว Sentry Gun หรือจะเป็นในส่วนของตัวฮอเล็ก และก็ทางด้านของตัวฮอใหญ่ ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยเราสามารถฆ่าศัตรูได้ในปริมาณมากๆครับผม ถ้าเกิดตาหนึ่งเนี่ยฆ่าศัตรูได้ประมาณ 50-60 คนเนี่ยก็ได้ทอง 50-60 ก้อนเลยทีเดียวเลยนั่นเองเนาะ และอย่างหนึ่งที่สำคัญครับผมสำหรับคนที่อยากจะใช้เทคนิคนี้เนี่ยอย่าลืมเปลี่ยน perk สีฟ้าให้เป็นตัวเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูด้วยนะ เราจะสามารถเรียกพวก score streak ต่างๆ ได้อย่างเร็วขึ้น และถ้าเกิดว่าในตานั้นเนี่ยเราได้ฮอใหญ่หรือว่ากดใช้งานฮอบ่อยๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ว่า1 kill ต่อ 1 ก้อนทองครับผมก็พยายามฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุด โดยปกติในโหมดนี้เนี่ยคนเล่นเนี่ยก็มักจะเป็นผู้เล่นตามปกติผมที่ไม่ค่อยเอาพวก missile หรือว่าอุปกรณ์แก้ทางฮอมาอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะยิงได้อย่างสบายใจ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะเจอกับ bot ค่อนข้างเยอะทำให้เราเนี่ยสามารถปั๊มตาหนึ่งเนี่ยได้เกือบๆ100ทองเลยนะถ้าเกิดว่าคนที่ kill บ่อยๆแล้วก็เก็บแต้มบ่อยๆนั่นเองนะ และข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะเก็บคะแนนให้ได้เร็วๆเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าโหมด MP เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างเร็วที่สุดครับผมเพราะว่าตาหนึ่งใช้เวลา5ทีขั้นต่ำเนี่ยคือ confirm ว่าได้ประมาณเกือบๆ10 ถึง 20 ทองแบบแน่นอนถ้าเกิดว่าเล่นตามปกติทั่วไปแต่เกิดว่าทำตามเทคนิคเนี่ยขั้นต่ำเฉลี่ยเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ30ก้อนแบบขั้นต่ำสุดๆเลยนะ มาเก็บ mark ด้วยโอ้โหมารัวๆมารัวๆจังหวะนี้โอเคเขาย้ายโดรนนะผมก็ส่งโดรนไว้ฮอนคูไป1อัน พยายามอย่าตายผมแล้วก็เก็บสกอร์ให้ได้นะเพราะเราต้องการเรียกฮอถ้าเกิดเรียกฮอได้คือแบบแต้มจะขึ้นรัวๆมากเลยนะ จะเอ๋ไม่เห็นศัตรูเลยครับไปไหนกันหมดครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วเอาแล้วเขาโยกมาข้างหลัง ยิงมายิงยับยิงยับยิงยับโอเคได้ฮอมาแล้วผม มีฮอปุ๊บก็กดใช้งานอันหนึ่งครับผมเพราะแล้วยิ่งเป็นแผนที่เล็กๆเนี่ยฮอมันก็ยิ่งได้แต้มเร็วด้วยนะคือคิวปุ๊บเด้งปั๊บเด้งปั๊บรัวๆเลย เนี่ยไม่เจอใคร น่าจะได้ฮอสักรอบหนึ่งครับผมขั้นต่ำตานี้ได้อีก1คิวอีก2คนก็จะได้แล้วนะ แต่ข้อระวังในการใช้งานก็ผมก็คือถ้าเกิดว่าในบนด้านฟ้าของเราเนี่ยมันมีฮอเล็กอยู่เนี่ยฮอใหญ่ของเราจะใช้ไม่ได้นะต้องรอจนกว่าฮอเล็กหมดเราก็สามารถใช้พวกอุปกรณ์ missile ของเราเนี่ยยิงทำลายฮอของเราทิ้งได้ผมแล้วพอยิงทำลายฮอของเราทิ้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ว่างให้เราเนี่ยสามารถเอาฮอของเราที่เป็นฮอใหญ่ลงได้นะก็เดี๋ยวจะลงฮอใหญ่เลยนะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการทำก็จะสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องโอ้ยยิ่งด่านเล็กๆนี่แบบโอ้ชอบมากพื้นที่แอบไม่ค่อยมีด้วยสบาย ยิงแบบรัวๆคิวแต้มรัวๆคิวแต้มจะยับครับจังหวะนี้ เรื่องแท็กเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราเดินเก็บเนี่ยก็คือได้แต้มไม่ได้แต้มนะแต่ว่ามันจะจบเร็วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาพร้อมกับเพื่อนเยอะๆเนี่ยก็บอกเพื่อนว่าเพื่อนไม่ต้องรีบเก็บนะขอตานึงเนี่ยขอคิวเยอะๆไว้ก่อนนะผมเราจะได้แบบฆ่าได้เยอะๆก็จะได้เป็นการปั๊มแต้มรัวๆเนี่ยคือแบบด่านเล็กๆคือแบบ สบายๆคือยิงแป๊บเดียวยิงแป๊บเดียวตายกันรัวๆเลย เอาหลบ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 ไหมหลบไหมโอ้โหยิงไม่โดนแต่ต้องระวังด้วยว่าในการเล่นเนี่ยมันโดนปรับไปนิดนึงครับผมทางด้านของตัว VTOL เนี่ยมันค่อนข้างลดระยะเวลาในการเล่นลงเยอะพอสมควรจากแต่ก่อนประมาณเกือบๆ40 นาทีวิก็จะเหลือประมาณ30 วิกว่าก็หายไปประมาณ10 วินาทีนะ และสำหรับการเล่นต่อหนึ่งรอบเนี่ยสังเกตว่ายิ่งเราคิวเยอะมากเท่าไหร่จำนวนทองของเราเนี่ยก็จะยิ่งได้มากเยอะเท่านั้นผมก็อย่างเช่นตานี้เนี่ยได้ทั้งหมด45ทองด้วยกันนะผมอันนี้คือด่านที่เล่นจบเร็วมากนะและเพื่อนเก็บทอง ถ้ายิ่งเป็นด่านไหนที่แบบมีพื้นที่กว้างๆเดินเยอะๆอะไรประมาณนี้เนี่ยตาหนึ่งก็อาจจะเฉลี่ยประมาณ60ทองเป็นขั้นต่ำนะก็อยู่ที่ความเร็วในการฆ่าของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยเนาะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับเทคนิคในการทำ quest ตัวใหม่ล่าสุดเพื่อรับไอเทมสุด cool ไปเลยผมก็แน่นอนว่าใครที่อยากจะลองทำเนี่ยก็สามารถทำกันได้นะแต่ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือตัว quest นี้มันมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้โหมดการเล่น MP เนี่ยมีลูกเล่นที่มากขึ้นผมก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถทำ quest เพื่อฟาร์มในส่วนตัวไอเทมที่เป็นเกราะ 2 ได้แล้วก็มีโอกาสในการ drop ไอเทมที่เป็นเกรดสีทองด้วย ก็แน่นอนว่าจะทำให้โหมดของ MP เนี่ยมีสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปแบบแน่นอนก็สามารถใช้ประโยชน์จากการทำ quest ตัวนี้เนี่ยมาช่วยเพิ่มโอกาสในการชนะขึ้นที่ 1 ได้นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้ว
Friendly Shock RC has been destroyed. Friendly hunter-killer drone deployed. Friendly stealth chopper inbound. Hunter killer drone deployed.